สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็นี่เป็นคลิปแรกนะคะ ที่หลังจากที่เล็กครบ 1,000 ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยติดตามจนเล็กครบ 1,000 ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันนี้คือเล็กมาทำบุญที่บ้านที่นครเป็นบ้านเกิดนะคะ เป็นบ้านของคุณพ่อคุณแม่ ตอนแรกว่าจะไปที่ในตัวเมืองคือบ้านเล็กเนี่ยอยู่ต่าง อำเภอ ว่าจะไปตัวเมืองจะไปถ่ายคลิปให้พวกพี่ๆดูกัน แต่ว่าพอดีวันนี้ ทางตัวเมืองเขาก็จัดงาน ทางที่บ้านเล็กเขาก็จัดงาน ตอนแรกนึกว่า ในตัวเมืองจะจัดพรุ่งนี้ แต่ที่บ้านเล็กจัดวันนี้ส่วนมากก็คือจะ จัดงานวันนี้อยู่แล้วอะค่ะ แต่ ตัวเมืองเขาก็เปลี่ยนเป็นจัดวันนี้ก็เลยไม่ได้ไปถ่าย แต่ว่าสั่งบอกเพื่อนและบอกเพื่อนให้เขาช่วยถ่ายคลิปในตัวเมืองให้ เพราะว่าเหมือนที่บ้านเล็กอะค่อนข้างจะเป็นชนบท แล้วก็เป็นเหมือนชาวบ้านเขาก็ทำแบบประเพณีแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ เน้นสนุกสนานมากกว่า ก็ไม่ได้แบบมีไม่ได้สวยงามหรูหราอลังการอะไรมาก แต่ถ้าในตัวเมืองคือเขาค่อนข้างจะจัดรถที่สวยงามน่าดูอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าได้คลิปมาเล็กก็จะค่อยลงไปให้พวกพี่ๆดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แถวบ้านเล็กก็ดูวิถีชาวบ้าน <laughs> กันก่อนนะคะพอดีคลิปนี้ก็ลูกชายจะเป็นคนถ่ายก็ดูก็พอจะดูได้นะคะ ให้น้องเขา หัดถ่ายก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะพยายามทำให้ดีกว่านี้นะคะ ดูคลิปได้เลยนะคะค่ะ
จุดข้างหลัง ชะลอก้อยชะลอก้อยจุดข้างหลัง ชะลอ เพราะว่า จุดของอุโบสถกำลังทยอยลงมา จุด สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุล จีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ